สวัสดีครับ <coughs> มื้อนี้กินตับหวานในรถครับมื้อนี้ ตับหวานเลยครับ ตับหวานเลยนะครับ ในรถเลยครับ บ่มีเวลาครับ แต่ว่ามักของสดนะครับ มีเลือดด้วยนะครับ แต่ว่าไม่มีถ้วยนะฮะ ตับหมูครับ ซื้อมาโลนึงนะครับ กินในรถเลยครับ <laughs> ไม่สนพระอิฐพระปูน ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษทีนะครับ เนี่ยครับ ตับ ครับ หั่นเลยครับ มีด สุดยอดครับ มีด ดวงบางใหญ่เลยครับ มีด ขมมากครับ นะครับ ขมมากเลยครับ โอ้ แซ่บพี่น้อง บ่ต้องสนน้ำจิ้มเลยครับมื้อนี้นะครับ เป็นธุระด่วนครับ ใส่ในรถเลยนะฮะ แซ่บครับ กินข้าวอิ่มแล้วนะครับ แต่ว่าอยากกินด้วยอาหารนี่คือครับ อร่อยครับ สู้ตับบ่ได้ครับเนี่ย สู้ตับบ่ได้ครับ นะครับ เอาคำใหญ่ๆ เลยครับ ครับ ใหญ่ไม่ต้องงอน้ำจิ้มครับ เราอยู่ในรถครับ กินยังไงก็ได้ครับ ของชอบครับ แซ่บพี่น้อง แซ่บครับ ใหญ่มากเลยครับ ในรถครับ <laughs> กินในรถครับ หาลูกค้าครับ ช่วงรอลูกค้า ลูกค้ามากับห้วย ก้อยตับหวานสู่ลูกค้ากินเสยนะครับ ครับ แซ่บเบอร์เลยนะครับ ขอโทษขออภัยพวกท่านที่บ่กินดิบนะครับเด้อ นะฮะ เอา ส่งท้ายจะทำครับ แซ่บหลาย บ่ต้องง้อเขียงครับ มีดเฮาเข้าครับ มีดดวงนี้นะครับ เป็นมีดหมออย่างดีครับ ปาดอะไรก็เข้าครับ ครับ บ่ต้องง้อ โอ้ย หลุดครับ หลุด บ่ต้องง้อเขียงนะครับเนาะ ไม่ต้องง้อเขียงกันเลย ชิ้นใหญ่ๆ เลยครับ ให้ก็พญาหนอนะครับ บ้านหนุ่มน้อย นี่ อื้อหือ ขอบคุณหลายๆ ด้วยครับเด้อที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ